สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ หลังจากที่เมื่อคืนไปทำภารกิจหลายอย่าง ดูดฝุ่นรถจัดเก็บสัมภาระใหม่ เพราะว่า คุณนายเป็นคนสะอาดนะครับ สะอาด น้องเบียร์ก็เป็นคนสะอาดสะอ้านนะครับเนาะ อืม ยัง
อ๋อก่อนเมฆก่อนยัง
เออแม่นอยู่มันก็เลยเป็นอันนี้เนาะขี้ฟ้าติดรถ พ่อไปล้างขี้ฟ้าออกจากรถนี่เด้อนี่เด้อขี้ฟ้ามาแต่ก่อนจะเทิงฟ้าเห็นบ่ติดเต็มรถเลยขี้ฟ้าแหมขี้ฟ้าเต็มรถนี่ งงเลยทีมงานก็มาเบิดแล้ว ผมมาช้ากว่าหมู่เดะนี่เป็นไง
แบบหยอดเหรียญบ่พี่
ป๊าดคนมาของฝากของฝากคนหลายหลายเบิ่งปลั๊กเขาอ่ะเบิ่งปลั๊กเพิ่นสุดยอดว่ามาตรฐานแรงพัดลมก็มาตรฐาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบักเงาะคือบ่เก็บเงินดีดีบักเงาะ
บ่ผู้นี้บ่รู้เลย
โอ้ <laughs> ก็แกล้งเราเด้ <laughs> เอาตอนที่กูสินอนนี่
เตรียมตัวไปเบียร์เตรียมตัว
บ่มาเฮ็ดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อจะกลับหลัง
เบิ่งเบิ่งเสียมผู้เสียมก็เสียมเสียมเด้
พ่อจะกลับหลังหันลูก
ผู้อัน เออผู้เว้าก็เว้าผู้เสียมก็เสียมบัดนี้เนาะ
กลับหลังหัน
ไปไปไป
อืมเอาซั้น <laughs> วิถียูทูบเบอร์ก็มีส่ำนี้ล่ะหยอกกัน
อืม
หยอกป๊าดสาดอยู่พี่แต่ว่านอนอยู่ข้างสาดวะสุดยอดอีหลี
บ่น่าเลยเนาะ
มักใจเลาแรง
แต่ว่าพี่
เลาย้าน <laughs> บ่อันนี้เกิดตีนเกิบแหกเอื้อเตะ
มันก็นอนในสระแม่งอ
อุ๊ยอุ๊ย
ตามบ่
ตกใจเบิด
นอนในสระแม่งอมันบ่ได้ขึ้นมานอนนอกสระแก
เอาเงินไว้ในนั้นนั่นเงินนั่นมันสิเหี่ยนั่น
เออแต่เหี้ยน่ะ
เห็นบ่น้อเงินเนาะ
อ๋อ
สุดยอดอีหลี
ห่างไกล
ปูสาดในหมอนนอน
เมื่อยหลายเนาะ
ส่วนฟ้าเรามาหา
ป๊าป๊า
สวัสดีค่ะ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ป๊าได้บ่
อากาศให้เรามาที่ไหนเราดูบ่ดีเด้ เพราะว่าเราสองคนน่ะเป็นคนสะอาดที่สุดแล้ว
ศูนย์รวมศูนย์รวมหน้าคลิปนี้ หนึ่งสองสามหน้า
บ่ไปดอกว่าอากาศไม่เข้าตา
เออ
เบิ่งในแคทแต่คือ
จอกันอยู่นี่ล่ะแนวเนาะ
บ่บ่แม่นบ่แม่นเราใส่ครีมแต่เป็นซองตัว
บอใส่กระดิ่ง
กันจริง
อ่ะพี่น้องเริ่มดอกเริ่มมาก
ๆอันเพิ่นเพิ่นสิตั้งร้านไปทางใดมาทางใดซั้นน่ะ เขาก็นอนจั่งซี้ล่ะ แสงซุบตาแหม เปิดแรงแท้
แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามีนัดมาอีกแล้วสองธันวาคมนี้ที่สนามบันเทิงตลาดเสริมสุขเยื้องที่ว่าการอำเภอบางบ่อสมุทรปราการเริ่มทำการแสดง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป คอนเสิร์ตยิ่งใหญ่สุดอลังการ
อ้อ มีฮอดอาหารตามสั่ง ป๊าดโถ ตาแซ่บเนาะ ไปซื้ออยู่ในนี้บ่
แม่นที่อยู่ตลาด
อุ๊ย เอาอยู่นี่ก็สิมีตลาดติบัดนี้
บ้านแพงนำทีมโดยสองพ่อลูกคู่เฟี้ยวหนุ่มโจโจบดินทร์อุงอิงเพชรบ้านแพงพร้อมศิลปินรับเชิญเพชรสหรัฐที่จะมาร่วมฉลองยอดวิวติดหนึ่งมาแรงทาง
เออ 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 เออ
ยูทูบ กับเพลงดังแห่งยุคที่ featuring กับหนุ่มโจโจบดินทร์ในเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายและนางเอกสาวสวยของแอมเพชรบ้านแพงพร้อมทีมงานพระเอกนางเอกตลกโฆษกนักร้องนักแสดงล้นเวทีกว่าสามร้อยชีวิตยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการสองธันวาคมนี้ที่สนามบันเทิงตลาดเสริมสุขเยื้องที่ว่าการอำเภอบางบ่อสมุทรปราการเริ่มทำการแสดง
เออ เออ เออ
สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปกรับหลุดโลกโปรโมชั่นรับประกันคุณภาพทราบแล้วช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
เออ ก็สินี่ล่ะตั่ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปละไปได้อยู่ดอกกูเลย โอ้ย โอ้ยเนาะเห็นกันบ่เนาะ คุณนายเอ้ย คือบ่ไปนอนข้างใน ไม่หากินข้าวแซ่บๆกัน เด้อพี่น้องเอ้ย ชีวิต ชีวิตที่สวยงามบนเวทีตอนคืนครับยามเว็นจั่งซี้ล่ะ ทุกคนต้องพักผ่อนให้เต็มที่เพราะงานมันหนัก งานหนักแล้วก็เมื่อยแรง ทุกตำแหน่งนั่นล่ะบ่ว่าบ่ว่าแต่ผู้ใดล่ะครับ โอ้ลำบากครับ ลำบากจริงจริง หนู
แวะซื้อหน่อยๆเพิ่นน่ะ
ไป
ปั๊บปั๊บ
เอ้า บ้านไปซื้อติ
โอ้ก็สิให้
เอาไปยังบัด
ไปเอาคลิป
ซื้อกับเขา
โอ้ ซื้อกับข้าวครับซื้อกับข้าว
ไปยังตลาดสด
ไปยังยัง
ยังว่าเรียนหลัง
มีคนผู้ใดทักมานี่แหละ
ไปว่าไง
ว่า ถ้าอยากอาบน้ำนะไปอาบที่ห้องพี่ก็ได้พะนะ ผู้ใดบุนี่
แต่ว่าอยู่ห้องน้ำแม่นติ
แม่นอาบนี่แหละ มีห้องน้ำดีดีพี่น้อง พอได้ แดดส่องบ่ถึงดอกอืม พอได้พักผ่อน นี่ถ่ายยาวยาวให้เบิ่งเลย เดี๋ยวไปฮอดหม้อง ตลาดหม้องซื้อขายของ มันอาจจะตัดเด้อพี่น้อง มันอาจจะตัดไปเลย ฝากกดไลก์กดติดตาม Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องครับ
สิได้ไปงานศพบ่ล่ะบ่ได้ไปดอก
เอ้า
ไกลโพดเว้ย
แล้วแต่แหล้ว พี่น้องเจ้าของเนาะ
ถ้าไปอ้ายก็บ่ได้นอนแหม ให้หนักอ้ายดอก
เอ้า สิไปก็สิไปยามนี้ติถามแหน่เอ้า
บ่แหล้ว
เขาก็นอนอิ่มอิ่มตั่วจั่งไป โอ้ คนเรานี่ก็ นี่คือตลาดเด้อพี่น้อง คิดเอาตั่วเนาะเจ้าของ มื้อแลง เอ่อ อิหยังเกาะ คอนเสิร์ตสาวน้อยครับ โฟกเพชรสหรัฐมื้อแลง โอ้ มีร้านขายอุปกรณ์เพียบเลย
อุ๊ยถ่านแหม กับเตาแหม
ซื้อไปเฮ็ดหยัง
อยากได้เนาะ
โอเค เสื้อผ้าก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าเราพอแล้วตอนนี้ เราไม่เอาแล้วเสื้อผ้ามันหลายแรง
นี่คือเสื้อใน ใช่เพิ่นก็เสื้อในอีกแล้ว
เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์ติดตาม Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official พ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ